สวัสดีครับอยู่กับช่องช่างโม channel ครับ วันนี้ก็มารีวิวส่งงานถังลมสูบมือ หลังจากที่ไม่ได้ลงมาน่าจะหลายเดือนแล้วแหละ อันนี้ก็งานเป็นงานสเตนเลสเหมือนเดิมครับ เป็น O-ring 2ชั้นอยู่ในนี้ การทำงานก็ถ้าเราจะใช้งานเราต้อง เอา น็อตที่แถมไปใส่ตรงนี้แล้วก็ เลื่อนแกนไปข้างหน้าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู แต่ละชุดก็จะมีน็อตแถมให้ ในหนึ่งชุดก็จะมี ถัง 1,100 แล้วก็ มีแถมน็อตกับโอริงสำรองให้ โอริงสำรองก็จะมี2ตัว ตัวนี้คือยังไม่ได้ใช้นะ เราไว้เผื่อ มันรั่วมันซึมแล้วเราก็เปลี่ยน นี่ก็จะมีน็อตตัวนี้แถมให้ เราก็หมุนเข้าตรงนี้เลยครับ นี่ หมุนเสร็จก็จะประมาณนี้ พอเราจะใช้งานใช่ไหมเราก็ดันไปข้างหน้า ปึ๊บนี้อันนี้คือมันล็อกแกนมันล็อกแล้วนะ แกนมันล็อกแล้วเราก็เติมลมตรงนี้ สูบหมุนสูบเข้าตรงนี้ถ้าใครเอาชุด 1,200 ก็จะได้สูบด้วยแล้วก็เอาไปก็หมุนเข้าได้เลยก็ออกแรงกดนิดนึงครับตอนแรก นี่ ตอนนี้ก็ มีช่องทางการสั่งซื้อทาง ลาซาด้า ด้วยครับเดี๋ยวจะ ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ลิงก์ ลาซาด้า ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็สั่งทาง ลาซาด้า ก็ได้ ใครมีเฟซมีไลน์ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน ก็กดตามลิงก์มาเลยแล้วแต่ใครจะ สะดวกฝั่งไหนสั่งทางไหน นี่พอประกบกันแล้วก็จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ก่อนเราสูบเราก็ ดันตัวปิดลมก่อน ไปข้างหน้า นี่เราก็สูบได้12 ครั้งพอ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใส่พันท้ายเนาะ ตรงนี้มันจะหัก ถ้าเรากดสูบมากๆแรงมากๆตรงนี้มันจะหักอันนี้คืออัดลมแล้ว อัดลมใส่ถังแล้วเดี๋ยวเราจะลอง เทสดู นี่ ก็จะประมาณนี้ หนึ่งชุดที่ได้ก็คือ สูบถังแล้วก็ โอริงสำรอง กับน็อตตัวนี้นะ 1,200 บาท ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้ครับ มีทาง ลาซาด้า แล้วก็ตามลิงก์ข้างล่างครับ ใครสะดวกสั่งทาง ลาซาด้า แต่ทาง ลาซาด้า น่าจะมีค่าบริการเพิ่ม30 บาทมั้ง ถ้าใครอยากซื้อแบบ 1,200 ก็ ทักเฟซทักไลน์มาได้ครับ ใครไม่สะดวกก็สั่งทาง ลาซาด้า กดลิงก์ไปที่ร้านค้าได้เลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ๋อลืมบอกไปถังตัวนี้ก็ ขนาดปกติก็จะเป็นขนาดถัง15เซนนะนี่คือปกตินะ ถัง15เซนโต32มิลหรือว่าประมาณ 1.2 นิ้ว ส่วน2ตัวนี้จะเป็นถัง7เซน ถัง7เซนเขาสั่งทำเป็นพิเศษนะ สั่งทำเป็นพิเศษถัง7เซน ถังขนาดตามสั่งก็จัดให้ได้ครับแต่ว่า ต้องโอนก่อนต้องมัดจำก่อน ขึ้นงานนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ